ถามเข้าเรื่องเลยนะ เฮ้ย สูตรลับร้านนี้คืออะไรวะ
สูตรพ่ออ้วนนะ
อ้าวเฮียดิ เฮ้ยอะไรวะ
นกขั้วโลกไง
เฮ้ย อ้าวเฮียจะบอกไหม
นกขั้วโลกสูตรนี้ไม่รับตัวช่วยเติมเต็มความอร่อยที่มีขายมากว่าสามสิบปีแล้วร้านดังเขารู้กัน
ร้านดังไหนวะ
ร้านวัวเอง
ทุกเมนูจริงเปล่า
นกขั้วโลกเขาปรุงได้หมดไม่ว่าจะผัดซอสหอยนางรมเข้มข้นหมักเนื้อหมักไก่ ทอดกระเทียมพริกไทยน้ำจิ้มไก่ครบรสฉ่ำต้มยำกุ้งเปรี้ยวแซ่บจี๊ดทำน้ำปลาพริกก็ได้น้ำจิ้มลูกชิ้นเด็ดก็มีมวยจัดมา
โฟทะเลเมป่ะครับ
พร้อมเสิร์ฟ ทำอาหารอร่อยหาซื้อได้ที่แมคโครบิ๊กซีโกโฮเซลเซเว่นและร้านค้าชั้นนำ
ตรานกขั้วโลก ครบเครื่องเรื่องความอร่อยปรุงรสเด็ดได้หลากหลายเมนู
สะดุ้งอะไรจะถามว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
สูตรลับความอร่อยที่ร้านอาหารดังทั่วประเทศเลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ตรานกขั้วโลกคู่ครัวไทยมากว่าสามสิบปี
ไอ้ จะซื้อไปปรุงเองที่บ้านอ่ะก็จำแบรนด์ดีๆล่ะ นกขั้วโลกเขาต้องมีเป็นแก๊งนกสิบหกตัว
จากบริษัทอินเตอร์รุ่งเรืองกรุ๊ปจำกัด